ย้อนรอยคดีดัง กลมบางกรวย เจ้าพ่อหวยล็อค คดีหวยล็อกสถานใต้ดิน สะเทือนบนดิน และเป็นที่มาของตัวเลขอั้นจ่ายแค่ครึ่งเดียวของเจ้ามือหวยใต้ดินมาจนถึงปัจจุบัน ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คดีหวยล็อคกลมบางกรวย เกิดการล็อกหวยรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เลขรางวัลที่หนึ่งของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดดังกล่าวคือ หนึ่งหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่ง ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนทั่วไป จนนำไปสู่การสอบสวนและการจับกลุ่มนายณรงค์อุ่นแพทย์หรือกลมบางกรวย ในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ดังกล่าว พร้อมพวกอีกห้าราย ในข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นและซ่องโจร จากเหตุการณ์ทุจริตการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งกรรมการออกรางวัลภาคประชาชน สาม คน ในตำแหน่งหลักหมื่น หลักสิบ และหลักหน่วย มีพิรุธขณะออกรางวัลที่หนึ่ง ทำให้ผลการออกรางวัลที่หนึ่งของการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดดังกล่าวคือ หนึ่งหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่ง ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนทั่วไปจนนำไปสู่การสอบสวนและการจับกลุ่มนายณรงค์อุ่นแพทย์หรือกรมบางกรวย ในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ดังกล่าว พร้อมพวกอีกห้าราย ในข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นและซ่องโจร ทั้งนี้การกระทำดังกล่าวเป็นเพียงเพื่อหลอกเอาเงินรางวัลจากเจ้ามือสลากกินรวบหรือหวยใต้ดินเท่านั้น ซึ่งทำให้เจ้ามือสลากกินรวบต้องจ่ายเงินรางวัลเป็นจำนวนมากหลังการออกรางวัลในงวดดังกล่าวเหตุการณ์ทั้งนี้สร้างความเสื่อมเสียแก่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นอย่างมากในฐานะจำเลยสังคมจากเหตุการณ์นี้ทำให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องกอบกู้ความเชื่อมั่นคืนจากประชาชนทั้งจัดสร้างอุปกรณ์ออกรางวัลแบบใหม่ซึ่งป้องกันการทุจริตอย่างรัดกุมกว่าแบบเดิมรวมถึงการยกเลิกการให้ประชาชนขึ้นเป็นกรรมการออกรางวัลเป็นต้นอันหนึ่งเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยเกิดขึ้นที่วงล้อออกรางวัลซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้าขณะออกรางวัลที่หนึ่งทำให้กรรมการออกรางวัลต้องประกาศยุติการออกรางวัลเพื่อตรวจสอบซึ่งการตรวจสอบพบว่าบริเวณรางและฟันเฟืองหมุนมีอุปกรณ์เชื่อมต่อและด้านล่างของอุปกรณ์ออกรางวัลพบวงจรไฟฟ้าขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง นิ้วที่มีการทาสีดำเพื่ออำพรางซึ่งควบคุมให้วงล้อหยุดหมุนให้ได้ตัวเลขตามที่ต้องการด้วยรีโมทคอนโทรลเมื่อประชาชนทราบผลการออกรางวัลที่หนึ่งของการออกรางวัลในงวดดังกล่าวคือ หนึ่งหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่ง ซึ่งขณะออกรางวัลที่หนึ่งนั้นได้เกิดสิ่งผิดปกติขึ้นคือกรรมการออกรางวัลภาคประชาชนสามคนในตำแหน่งหลักหมื่นหลักสิบและหลักหน่วยมีพิรุธท่าทางก้มๆเงยๆชำเลืองมองลูกบอลออกรางวัลหมายเลขต่างๆในอุปกรณ์ออกรางวัลทรงกลมโดยมีการถ่ายทอดสดการออกรางวัลดังกล่าวผ่านสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนอย่างกว้างขวางและเชื่อว่าการออกรางวัลในงวดดังกล่าวมีการล็อกเลขเกิดขึ้นโดยในระยะแรกชัยวัฒน์ พสกภักดีผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในขณะนั้นกล่าวปฏิเสธอย่างไรก็ตามวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสั่งการให้สมใจนึกเองตระกูลปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลตรวจสอบการออกรางวัลดังกล่าวให้แล้วเสร็จโดยเร็วหากพบการทุจริตก็ให้แก้ไขโดยเร่งด่วนนอกจากนี้ภาคประชาชนยังได้กล่าวถึงสารเรืองแสงชนิดพิเศษซึ่งจะต้องสวมคู่กับแว่นตาชนิดพิเศษจึงจะมองเห็นตัวเลขภายในได้ซึ่งคนร้ายอาจนำมาใช้ในการทุจริตการออกรางวัลในครั้งนี้ซึ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์โสภณเรืองสำราญหัวหน้าภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในขณะนั้นกล่าวว่า เป็นไปได้ที่กลุ่มคนร้ายใช้สารพิเศษบางประเภทร่วมกับคอนแทคเลนส์โพลารอยด์เพื่อใช้ทุจริตการออกรางวัลดังกล่าวซึ่งเมื่อใช้น้ำมันหรือวัสลีนทาทับสารดังกล่าวก็จะมองไม่เห็นแต่จะมองเห็นเมื่อมองผ่านคอนแทคเลนส์ดังกล่าวแต่โสภณได้ปฏิเสธกรณีคนร้ายใช้ฟลูออเรสเซนต์ซึ่งเป็นสารเรืองแสงเพื่อการทุจริตดังกล่าว เนื่องจากเมื่ออมไว้ในปากจะทำให้ปากพอง ซึ่งชัยวัฒน์กล่าวปฏิเสธในกรณีของการใช้สารเรืองแสงดังกล่าวเช่นกันโดยกล่าวว่าตรวจสอบแล้วไม่พบว่ามีการใช้สารเรืองแสงเคลือบลูกบอลหมายเลขต่างๆในการทุจริตการออกรางวัลในครั้งนี้ จากการที่กรณีดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนทำให้ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวปรากฏว่าไม่พบเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกระทำการทุจริตการออกรางวัลแต่อย่างใดคงมีแต่ภาคประชาชนเท่านั้นที่พยายามกระทำการทุจริตการออกรางวัลในงวดดังกล่าว ทำให้ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองปราบปรามร่วมติดตามพฤติการของประชาชนที่เข้าชมการออกรางวัลเป็นประจำและร่วมตรวจสอบเทปการออกรางวัลในงวดดังกล่าวโดยได้ข้อสรุปว่ามีการซ้อมการทุจริตการออกรางวัลโดยการตักลูกบอลและบ้วนของเหลวโดยการกัดหลอดพลาสติกที่ไร่กุสุมารีสอร์ทอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจไร่ดังกล่าวก็พบหลอดพลาสติกบรรจุสารเคมีสีขาวจำนวนมากฝังไว้ในดินบริเวณรอบบ้านพักหลังหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากการสังเกตของประชาชน ส่วนใหญ่ถูกเผาเพื่อทำลายหลักฐาน และมีบางส่วนไม่ถูกเผา และยังพบหลอดบรรจุสารดังกล่าวบริเวณกองขยะ ซึ่งยาวประมาณ สาม เซนติเมตร ใหญ่กว่าหลอดกาแฟเล็กน้อย ปะปนกับเศษฝ้าเพดาน มีรอยถูกฟันกัดบริเวณปลายหลอด อีกด้านเป็นรูเล็กๆ เพื่อให้สารเคมีไหลออก จึงเก็บหลอดบรรจุสารทั้งหมดให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ นอกจากนี้ยังพบคราบสารเคมีบนผนังห้องโถงของบ้านพักดังกล่าว ซึ่งเจ้าหน้าที่ของรีสอร์ทรายหนึ่งให้การว่า คนกลุ่มดังกล่าวได้เข้ามาเช่าบ้านพักถึงสองครั้ง โดยอ้างว่าใช้เป็นสถานที่จัดประชุม จากนั้นจะนำกลุ่มคนที่ได้รับการคัดเลือก ยี่สิบ คน เข้ารับการฝึกซ้อม โดยมีผู้ฝึกสอนสองคน สอนกลวิธีต่างๆในการทุจริตดังกล่าว โดยเปิดเทปการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากทวีสิน ซึ่งดำเนินการโดยธกส ให้ผู้เข้ารับการฝึกซ้อมรับชมประกอบการฝึกซ้อมด้วย ซึ่งมีการฝึกซ้อมทั้งวันทั้งคืน จนกว่าผู้ฝึกสอนจะพอใจ และก่อนออกรางวัลหนึ่งวัน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ได้ว่าจ้างคน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน เพื่อซ้อมการทุจริต โดยสับเปลี่ยนหางบัตรเข้าชมการออกรางวัล ตักลูกบอล และบ้วนของเหลว ซึ่งมีการใช้ลูกบอลหมายเลขที่ใช้ในการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มาซ้อมตักลูกบอล รวมทั้งเข้าชมการออกรางวัลในงวดดังกล่าว โดยเช่าโรงแรมใกล้ที่ทำการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นที่ซ้อมการทุจริต โดยจะได้รับค่าจ้างคนละ สองร้อย บาท และหากได้รับให้เป็นคณะกรรมการออกรางวัล จะได้รับค่าจ้างเพิ่มเป็น ห้าร้อย บาท โดยตกลงว่าหากได้รับเลือกให้เป็นกรรมการออกรางวัล และส่งหางบัตรเข้าชมการออกรางวัลให้กับผู้ว่าจ้าง ที่ยืนรายล้อมประชาชนที่นั่งอยู่จำนวน ยี่สิบ คน เพื่อขึ้นไปแทนบุคคลที่ได้รับเลือกนั้น ทำให้หางบัตรเข้าชมการออกรางวัลของชายทั้งสามคน ที่ขึ้นไปเป็นกรรมการออกรางวัลนั้น ไม่ตรงกับชื่อที่ถูกเรียก โดยชายทั้งสามคนดังกล่าวได้แก่ สมตระกูลจอบกระโทกในตำแหน่งหลักหมื่น พันจ่าอากาศเอกกิติชาติกุลประดิษฐ์ในตำแหน่งหลักสิบ ทองสุขชนะการีในตำแหน่งหลักหน่วย ในขณะที่ชื่อที่ถูกเรียกตามหางบัตรเข้าชมการออกรางวัลที่แท้จริง ได้แก่ พจนีม่วงศรีสุข วิรัตศรีวาด ประเสริฐเอี่ยมสะอาด โดยเมื่อสามารถทุจริตได้ตามแผนที่ได้ซักซ้อมเอาไว้ก่อนหน้า จะมีรางวัลตอบแทน เป็นเงินรางวัลที่ได้รับจากการซื้อสลากกินรวบตามเลขดังกล่าว จากนั้นเมื่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ส่งอุปกรณ์ออกรางวัลเลขท้าย สาม ตัว สอง ตัว และรางวัลที่หนึ่งทั้งหมด มาตรวจพิสูจน์หลังการออกรางวัลในงวดดังกล่าว แต่ไม่พบสารเคมีหรือสารเรืองแสง ติดอยู่บนอุปกรณ์ดังกล่าวแต่อย่างใด จนเมื่อการออกรางวัลเมื่องวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขออายัดอุปกรณ์ออกรางวัลดังกล่าวทั้งหมดอีกครั้ง ภายหลังการออกรางวัลเสร็จสิ้น เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยว่ามีการเช็ดสารเคมีดังกล่าวออก ก่อนส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ ซึ่งจากการตรวจสอบครั้งที่สอง พบคราบสีขาวคล้ายน้ำยาลบคำผิดหรือแป้งบนลูกบอลหมายเลขหนึ่งจำนวนสามลูก และภาชนะบรรจุลูกบอลออกรางวัลจำนวนสามใบ โดยการสอบสวนเพิ่มเติมพบว่าขณะเข้าสู่การออกรางวัลเลขท้ายสามตัว สองตัวและรางวัลที่หนึ่งชายทั้งสามดังกล่าวได้อมหลอดพลาสติกบรรจุสารสีขาวตั้งแต่ก่อนขึ้นเป็นกรรมการออกรางวัลและเมื่อถึงการแสดงหมายเลขในลูกบอลก่อนออกรางวัลเลขท้ายและรางวัลที่หนึ่งจะมีคนถือลูกโป่งยืนปะปนกับประชาชนที่มาชมการออกรางวัลแล้วใช้เข็มทิ่มเพื่อให้ลูกโป่งแตกเพื่อให้สัญญาณทำให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลเบี่ยงเบนความสนใจไปที่ลูกโป่งซึ่งเกิดขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่หย่อนลูกบอลหมายเลขหนึ่งในขณะเดียวกันชายทั้งสามดังกล่าวก็บ้วนหลอดบรรจุสารดังกล่าวลงไปหลังจากเจ้าหน้าที่หย่อนลูกบอลหมายเลขหนึ่งลงในภาชนะออกรางวัลแล้วซึ่งสารดังกล่าวจะแห้งภายในสิบวินาทีหลังจากบ้วนสารลงไป อันหนึ่งเมื่อเจ้าพนักงานสอบสวนขอเข้าดูเทปการออกรางวัลย้อนหลังทั้งในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากออมสินและสลากออมทรัพย์ทวีสินพบว่าการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ทวีสินงวดประจำวันที่สิบมกราคมปีเดียวกันพบว่าชายสองคนคือสมตระกูลและพันจ่าอากาศเอกกิติชาติซึ่งเข้าชมการออกรางวัลและขึ้นเป็นกรรมการออกรางวัลในการออกรางวัลดังกล่าวมีพฤติกรรมเช่นเดียวกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเมื่อพนักงานสอบสวนลงความเห็นว่ามีการทุจริตการออกรางวัลที่หนึ่งในงวดดังกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับชายดังกล่าวทั้งสามซึ่งขึ้นเป็นกรรมการออกรางวัลรวมทั้งณรงค์อุ่นแพทย์หรือกลมบางกรวยสุริยันดวงแก้วหรือผู้ใหญ่หมึกและพิชัยเทพอารักษ์หรือชัยโคกสำโรงในฐานฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นและซ่องโจรเนื่องจากเป็นการวางแผนหลอกเอาเงินรางวัลจากเจ้ามือสลากกินรวบหรือหวยใต้ดินโดยพยายามให้เลขหนึ่งไปอยู่ในตำแหน่งเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งซึ่งเป็นศัพท์ที่ใช้ในวงการเรียกว่าสามตัวบนหรือสามตัวตรงซึ่งถ้าเลขหนึ่งไปอยู่ในตำแหน่งดังกล่าวมากเพียงใดก็จะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นเท่านั้นซึ่งพบว่าพิชัยได้มุ่งซื้อสลากกินรวบแบบเลขท้ายหมายเลขหนึ่งหนึ่งกับเจ้ามือสลากกินรวบรายหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ทำให้เจ้ามือสลากกินรวบรายดังกล่าวต้องจ่ายเงินรางวัลกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทหลังการออกรางวัลงวดดังกล่าวโดยแต่ละรายถูกรางวัลไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาททั้งนี้ผู้ที่ถูกรางวัลกลับมีเพียงผู้มีอิทธิพลบางกลุ่มเท่านั้นซึ่งณรงค์พร้อมพวกได้ติดตามทวงหนี้เงินรางวัลที่ยังไม่ได้จ่ายจากเจ้ามือสลากกินรวบดังกล่าวพร้อมทั้งข่มขู่เอาชีวิตหากไม่จ่ายเงินรางวัลดังกล่าวในคราวเดียวจนเจ้ามือสลากกินรวบรายดังกล่าวต้องขอกำลังตำรวจคุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งยังได้ฉ้อโกงเอาของชำร่วยราคาชิ้นละสามร้อยบาทของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนสามรายการโดยผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหายกเว้นทองสุขชนะการีซึ่งถูกจับกุมเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สอง พันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่รับสารภาพ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ศาลอาญาวินิจฉัยคดีนี้ว่าการกระทำของพวกจำเลยเป็นความผิดต่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐที่จะต้องปฏิบัติออกสลากด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมทำให้กระทบต่อความน่าเชื่อถือสร้างความเสียหายโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมคำพิพากษาศาลอาญาคดีหมายเลขดำที่อ สี่สองสองแปดทับสองห้าสี่สี่ พิพากษาให้จำคุกจำเลยทั้งห้าในฐานฉ้อโกงสองปีและในฐานซ่องโจรสี่ปีรวมจำคุกหกปีจากนั้นจำเลยทั้งหมดยื่นอุทธรณ์ซึ่งศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นยกเว้นจำเลยที่ห้าพิชัยศาลพิพากษาแก้ให้จำคุกเฉพาะกรณีฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นเท่านั้นเนื่องจากโจทก์ไม่มีพยานยืนยันว่าจำเลยดังกล่าวร่วมในการฝึกซ้อมการล็อกเลขอุปกรณ์การออกรางวัลงวดดังกล่าวจึงพิพากษายกฟ้องในกรณีซ่องโจรของจำเลยที่ห้าโดยก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปีดังกล่าวณรงค์ได้ยื่นขอประกันตัวเนื่องจากป่วยโดยศาลตีหลักทรัพย์สำหรับประกันตัว แปดแสน บาทจนในที่สุดศาลฎีกามีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์โดยในวันดังกล่าวมีเพียงจำเลยที่หนึ่งสมตระกูลและจำเลยที่ห้าพิชัยเท่านั้นที่มาฟังคำพิพากษาศาลฎีกาจึงออกหมายจับจำเลยที่สามณรงค์หรือกลมบางกรวยและจำเลยที่สี่สุริยันให้มารับโทษตามคำพิพากษาดังกล่าวโดยที่คดีดังกล่าวได้ถึงที่สุดแล้วในส่วนของจำเลยที่สองพันจ่าอากาศเอกกิติชาติซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีเดียวกันณรงค์ก็ขอเข้ามอบตัวณศาลอาญาโดยให้เหตุผลที่ไม่สามารถเข้าฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาได้เนื่องจากณรงค์ได้เข้ารับการผ่าตัดรักษาโรคเลือดออกในก้านสมองทำให้ศาลอาญาออกหมายขังจำเลยตามคำพิพากษาศาลฎีกาและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันทีสำหรับทองสุขชนะการีที่ถูกจับกลุ่มในภายหลังนั้นศาลอาญาได้พิพากษาเมื่อ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้จำคุกเช่นเดียวกับจำเลยรายก่อนหน้าแต่ทองสุขให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุก สาม ปีและให้ชดใช้ค่าของชำร่วยของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน สาม รายการ รายการละ สามร้อย บาท รวม เก้าร้อย บาท ส่วนการดำเนินคดีในส่วนของเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำพยานและผู้ต้องหาพบว่ามีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเข้าไปมีส่วนร่วมกับการทุจริตดังกล่าวในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหางบัตรเข้าชมการออกรางวัลห้ารายเชิญผู้อื่นที่ไม่ได้รับการเลือกจากการสุ่มหางบัตรเข้าชมไปเป็นกรรมการออกรางวัลโดยหลังจากเรียกขานหางบัตรดังกล่าวแล้วพบว่ามีการสับเปลี่ยนนำผู้ที่เตรียมไว้ล่วงหน้าขึ้นไปแทนและในกรณีลูกบอลออกรางวัลหมายเลขต่างๆซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่ามีการลบคราบต่างๆก่อนส่งให้กองพิสูจน์หลักฐาน นอกจากนี้ยังมีการซ้อมทุจริตการออกรางวัลโดยใช้ลูกบอลดังกล่าวทำให้ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชัยวัฒน์และเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกสองคนถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดในฐานทุจริตต่อหน้าที่ปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและช่วยเหลือบุคคลอื่นไม่ต้องรับโทษจากกรณีดังกล่าวต่อมาศาลอาญาได้มีคำพิพากษาเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งสามเนื่องจากจำเลยที่สามชัยวัฒน์ไม่มีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามฟ้องโจทก์เนื่องจากมีการรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นและตั้งคณะกรรมการขึ้นตรวจสอบกรณีดังกล่าวรวมทั้งจำเลยที่หนึ่งและสองไม่มีส่วนเชื่อมโยงกับกลุ่มจำเลยในคดีทุจริตการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดดังกล่าวผลสืบเนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องปรับปรุงระบบการออกรางวัลใหม่ทั้งหมดโดยเฉพาะเลขท้ายสามตัวสองตัวและรางวัลที่หนึ่งซึ่งเป็นผลจากมติที่ประชุมคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลปรับปรุงประสิทธิภาพการออกรางวัลเพื่อให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นอาทิยกเลิกการให้ประชาชนเป็นกรรมการออกรางวัลซึ่งใช้วิธีเสี่ยงจับหางบัตรเข้าชมการออกรางวัลของประชาชนที่มาเข้าชมการออกรางวัลสามคนร่วมกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในงวดนั้นๆอีกสามคนโดยให้สิทธิ์ดังกล่าวเฉพาะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในแต่ละงวดหกคนจากทั้งหมดสิบเอ็ดคนเพื่อป้องกันการทุจริตโดยเริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมาซึ่งต่อมาในการออกรางวัลสลากออมสินและการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ทวีสินก็ได้มีการยกเลิกให้ประชาชนขึ้นเป็นกรรมการออกรางวัลเช่นกันใช้อุปกรณ์ออกรางวัลแบบใหม่คือแบบลาดกระบังหกซึ่งพัฒนาและจัดสร้างโดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังโดยปรับปรุงจากแบบลาดกระบังสามโดยมีการเพิ่มลวดลายด้านผู้ออกรางวัลโดยใช้พลาสติกทึบแสงทำให้ผู้ออกรางวัลไม่เห็นลูกบอลหมายเลขต่างๆขณะออกรางวัลและใช้คันโยกเพื่อให้ลูกบอลตกลงในที่รองรับแทนการตักลูกบอลซึ่งเริ่มใช้ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ในช่วงเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นที่สนใจของประชาชนนั้นยอดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ลดลงจนมีผู้ค้าสลากบางรายต้องยอมขายในราคาต่ำกว่าทุนซึ่งผู้ค้าดังกล่าวเชื่อว่าเป็นผลมาจากกรณีทุจริตการออกรางวัลดังกล่าวทำให้ประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นที่จะซื้อสลากอย่างไรก็ตามหมายเลขสลากที่เป็นเลขท้ายสองตัวหรือสามตัวที่ประชาชนสนใจเช่นเลขอายุของบุคคลที่ตกเป็นข่าวเลขปีที่ทำการออกรางวัลยังคงขายในราคาคู่ละ เก้า สิบถึงหนึ่งร้อย บาทเช่นเดิม โดยประวัตินายณรงค์อุ่นแพทย์หรือกรมบางกรวย อดีตเลขาสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย และเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการค่ายมวยกบางกรวย รวมถึงเป็นประธานชมรมก่อติดคิดตังกว่าจะมาเป็นเจ้าพ่อหวยล็อก ต่อสู้มาทั้งชีวิต คดีแรกหนีคดียิงคนตายที่โต๊ะสนุก ซอยสวนน้อย ตรงข้ามโรงพยาบาลวชิระ เรื่องคุมวินมอเตอร์ไซค์ก่อนมายึดคิวมอเตอร์ไซค์กว่า หนึ่งพัน คัน แจกเสื้อคิว เก็บเป็นรายปี ณ ซอยบางกรวย หลังการไฟฟ้าพระรามหกยุคนั้น เข้ามาวงการมวย มีตำแหน่งเป็นถึงเลขาสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย มีนักมวยดังต่อยออกทีวีช่องเจ็ดสี ใช้สีเสื้อค่ายกบางกรวย ปัจจุบันกรมบางกรวย หรือณรงค์อุ่นแพทย์ได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สองนาฬิกา ด้วยโรคหลอดเลือดในสมองแตก ในวัยอายุ หกสิบเจ็ด ปี ปิดตำนานเจ้าพ่อบางกรวย หรือที่คนในวงการมวยเรียกกันว่า เจ้าพ่อห